ไม่เป็นไร พูดอีกนั่งอยู่ดีๆโทรบอกอาจลง คือไม่เกี่ยวหรอกมันเกิดความขัดข้องของทีมงานเนี่ย มันต้องพลาดตรงไหนสักที่หนึ่งใช่ไหม แล้วบางทีบอกเอาไม่พูดเหรอเรื่องนี้กลัวไปไหนมา พูดมาตั้งเยอะแล้ว ใช่ไหมน้องไป <laughs> พอสมควรแล้ว ไหนผมพยายามจะเก็บตกประเด็นสำคัญ เออนี่นี่นี่น้องขออนุญาตเรื่องนี้ อันนี้ขอวิจารณ์ได้ไหม ขอวิจารณ์
เรื่องอะไรคะ
เอ่อ เอ่อที่ยะลาเมื่อวานนี้ เก้าโมงครึ่ง ศูนย์วิทยุตำรวจภูธรยะลารับแจ้งเกิดระเบิดขึ้นหลายครั้ง ที่คลังเก็บวัตถุพยาน
อืม
ศูนย์อบรมทางยุทธวิธี ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าหรือสปกตรสน บ้านบูเกคระ อำเภอเมืองยะลา แรงระเบิดทำให้ตัวอาคารได้รับความเสียหายและเกิดไฟไหม้ มีเสียงระเบิดดังขึ้นต่อเนื่อง แต่เคราะห์ดีไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักเมืองยะลากับทหารจากหน่วยเฉพาะกิจยะลารวมทั้งฝ่ายปกครองต้องร่วมกันปิดกั้นพื้นที่ และช่วยกัน
ลำเลียงชาวบ้านกับนักเรียนของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสองที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุไปยังพื้นที่ปลอดภัย
อืม
คือมีรายงานว่าอาคารนี้ค่ะเป็นอาคารที่เก็บวัตถุพยานต่างๆไม่ว่าจะเป็นคดีระเบิดตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาจนถึงปีหกหกเก็บกระสุนปืนที่เสื่อมสภาพเตรียมจะทำลายรวมไปถึงประทัดของกลางอะค่ะที่ยึดมาจากพื้นที่ตำบลมูโนะอะอำเภอสุไหงโกลกนราธิวาสก็อยู่ที่นี่ค่ะ
อืม ที่ตลาดอ่ะ คือโฆษกกมน.ภาคสี่ส่วนหน้า
อยู่ที่เก็บตรงนี้
พันเอกวริศชอบชูผลแถลงเมื่อวานนี้ผมฟังก็ตกเก้าอี้เลย ชี้แจงว่ากรณีกระแสข่าวอาคารเก็บระเบิดที่ยะลาระเบิดจริงๆมันเป็นการทำลายระเบิดที่ไม่ใช้แล้วของตำรวจ
แล้วยืนยันว่าอยู่ในขั้นตอนการดูแลของเจ้าหน้าที่
ใช่น่าจะอากาศ
อ้าว แล้วทำไมไม่เอาคนออกมาก่อน
เออทั้งเด็กทั้งชาวบ้านใช่ไหมคะ
แล้วทำไมตำรวจถึงไม่รู้
เออ ทำไมไม่มีการแจ้งก่อนน่ะอะอย่างเงี้ย
ใช่น่าจะอากาศร้อน
ใช่ไหม คือคนคิดว่าระเบิดแน่ๆ
ค่ะ
แต่ต่อมากรมนภาคสี่ส่วนหน้าบอกเป็นการทำลายระเบิดที่ไม่ได้ใช้แล้ว งงไหม แล้วในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ความมั่นคงด้วย ยะลา เนี่ย รถลำเลียงของทหารนี่ลำเลียงผู้คนออกมาเลยนะ พี่มีภาพอยู่เห็นคนลงมาเลย
ร้อนเที่ยวแบกเลย ไม่เคยมีอะไร
อาตกลงทำลายระเบิดอ่ะ ทำลายระเบิดที่ไม่ได้ใช้แล้วของตำรวจ อยู่ในขั้นตอนการดูแลนี่นี่น้องใบดู ลำเลียงออกมาอย่างนี้เลย
ค่ะชาวบ้านกับเด็กนักเรียน <coughs>
ในเวลาต่อมาผู้บัญชาการภูธรภาคเก้าพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีบอกว่ายังไง
ท่านบอกว่ามันเป็นของกลางที่เก็บเอาไว้เตรียมทำลาย และอยู่ในระหว่างคดีส่วนหนึ่ง รวมไปถึงส่วนที่จำหน่ายวัตถุระเบิดที่หมดอายุที่เก็บไว้ในพื้นที่ฝึกอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้ชาวบ้านแตกตื่นบ้าง แต่เดี๋ยวจะไปทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับความมั่นคง ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ใดๆ
คือยังไง ของกลางที่เก็บไว้เตรียมทำลาย
แล้วก็อยู่ในระหว่างคดี มันยังอยู่ในระหว่างคดีอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ก็แปลว่าไม่ได้ทำลาย แล้วมันเกิดระเบิด งงไหม
อืม
หรือมันคือระเบิดที่สามารถจะทำลายตัวเอง
<chuckles>
นี่ เรื่องอย่างนี้มันต้องรัดกุมนะเพราะเป็นพื้นที่ความมั่นคง
ค่ะ
ผู้คนตระหนกตกใจเนี่ย
อืม
ใช่ไหม อ้าว